นี่คือเอกสาร ที่จะใช้สู้คดีในวันมะรืนนี้ค่ะ
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมใช่ไหม รอบนี้ศาลยกฟ้องแน่ๆใช่ไหม
คิดว่าห้าสิบห้าสิบค่ะ
อะไรนะ เป็นไปได้ยังไงฮะ ก็ไหนจิรเดชบอกว่า รอบนี้หลุดแน่ๆไง
มันมีเอกสารบางตัวหายไป
แล้วฉันต้องทำยังไง มันหน้าที่เธอไม่ใช่เหรอ
มันไม่ใช่หน้าที่ฉัน แต่เป็นหน้าที่ของพี่จิรเดช
เธอหมายความว่ายังไง
มีพี่จิรเดชคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าต้องทำยังไง เพราะฉะนั้น เราต้องหาตัวพี่จิรเดชให้เจอ
แล้วมันจะทันขึ้นศาลเหรอ
ฉันจะขอผลัดศาลไปก่อน
อืม แล้วจะให้เริ่มจากตรงไหน ในเมื่อเรายังไม่มีข้อมูลเลย
ฉันมีข้อมูลตอนที่แจ้งคนหายเอาไว้ เดี๋ยวฉันจะส่งให้
ได้ ฉันจะหาจิรเดชให้เจอ หวังว่ามันจะยังคงมีลมหายใจอยู่นะ ว่าไง อืม ขอบใจ หมดธุระเธอแล้ว
ฉันลาละ
มีอะไรเหรอครับ
หมวดหมานบอกว่าตำรวจจะบุกเข้าไปเอาบลูฮาวาย ใครเกี่ยวข้องจับหมด
นายจะให้เราไปปล้นใช่ไหม
ไม่ต้อง เดี๋ยวเธอกับอลัน ไปช่วยตำรวจเอาบลูฮาวายไปให้ได้
เพื่ออะไร
ตอนนี้ยังไม่มีเหตุผล
แสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่เจอคุณพ่อคุณแล้ว
ขอบคุณค่ะ บังเอิญมากเลย แต่ก็ดีแล้วล่ะค่ะที่เจอ ฉันโล่งอกไปเลย ตอนนี้ก็เหลือแต่ พี่จิรเดช
มีอะไรล่ะครับ
พี่เจเดชถูกจับตัวไปค่ะ
เมื่อไหร่
อาทิตย์ก่อน มันต่อรองเรื่องหลักฐานเอาผิดในโกเมศ
หมายความว่ายังไง
มันมีหลักฐานบางอย่าง ที่พี่เจเดชเก็บเอาไว้ ซึ่งหลักฐานมันโยงใยไปถึงมาย่า ซื่ออย่างผู้ตาย แต่ฉันคิดไม่ออกว่า มันเกิดอะไรขึ้น กับซื่ออย่างในคืนวันนั้น หรือว่า ซื่ออย่างเข้าไปทำอะไรในโกดัง
ก็ดีสิครับ แสดงว่านายโกเมศมีโอกาสเข้าคุกร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ผมขอดูเอกสารหน่อยได้ไหมครับ
เออ ฉันเคยเห็นนานแล้วค่ะแต่ตอนนี้ไม่รู้อยู่ที่ไหน ค้นทั่วสำนักงานแล้วแต่ก็ไม่เจอ
BUGABOO อินเตอร์